โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะปลาซิวเอาดิ โอ้คุณได้แล้วครับผม
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่อง อ้ายบอย By อีสานเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้เลาะทุ่งเลาะป่าอีกแล้ว ก็ตามล่ามื้อนี้ภารกิจก็คือตามล่ากุ้งแม่น้ำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งอ่า ไปตกเบิ่งว่ามันสิได้บ่เนาะครับเนาะ ก็ เพื่อฟลุกเพื่อหมานได้กุ้งนำเพิ่นเนาะ เดี๋ยวลองติดตามอ้ายบอยไปครับ เพื่อหมานครับไป
ถึงมาแล้วครับ คุณ ฟังเสียงน้ำ
ก็มาฮอดแล้วครับมาถึงหมายที่เราสิตกกุ้งกันแล้วนะครับเนาะนี่เดี๋ยวเตรียมเบ็ดเตรียม อ่าเหยื่อให้พร้อม นี่ครับ จุดที่ ตกกุ้ง มีน้ำไหลลงไปจั่งซี้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันว่ามันสิได้บ่ อันนี้ก็ เพิ่นน่าจะตกอยู่แล้วมั้งครับนี่ น่าจะตกปลาเดี๋ยวผมสิลองไปสอบถามเพิ่นเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นได้หยัง แล้วก็เป็นปลาอิหยังเนาะ
ได้ปะครับ ฮะ ใส่ใส่แล้วครับ พุ่นบ่ ผมดึงขึ้นดึงขึ้นบ้างไหนบ่ เขาเอิ้นปลาหยังครับนี่ ปลาขาว
ปลาขาวหรือปลาสร้อยขาวนะครับมันเป็นปลาน้ำจืดครับชนิดเล็กเนาะมันอยู่ในวงตระกูลเดียวกันกับปลาตะเพียนแหละครับลักษณะตัวมันสิเพรียวยาวเนาะโตแต่มันโตเต็มที่ก็สิประมาณสิบห้าเซนติเมตรนี่แหละครับ ก็เห็นใหญ่สุดก็น่ายี่สิบเซนครับ อ่ามันสิอยู่รวมกันเป็นฝูงครับบัดนี้ บัดนี้อ่า แถวบ้านเรานี่ภาคอีสานนี่ ก็เป็นปลาเศรษฐกิจเด้ครับสำคัญเลยล่ะ ส่วนมากสิเอามาเฮ็ดปลาปลาแดกปลาร้าเรานี่ล่ะแล้วก็เฮ็ดน้ำปลาเนาะ
ปกติมาตกซุมื้อป่ะครับเนี่ย
ครับ ถ้าว่าช่วงน้ำมาประมาณครึ่งคลองปลามันจะเข้าเรื่อยๆแต่ถ้าว่าน้ำต่ำต่ำกว่านั้นคนเขาจะมาหว่านแหกวน
อืม
แต่ว่าช่วงปลาเข้านี่ อันนี้คือว่าน้ำ น้ำมันหลายน้ำนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นน้ำแรกที่ว่าผมมานั่งนะ
อืม
ก็ มื้อแรกผมมาผมมีเบ็ดแค่สองคันผมเพิ่งไปซื้อมาใหม่คันหนึ่ง
อืม
ผมก็ แบบว่า เนี่ยเนี่ยเต็มถังเนี่ย
อ่า
ปั่นจนเบิดประมาณลงประมาณแปดโมงกว่า
อ่า
ก็เบิดประมาณ สามโมงกว่าครับเนี่ยเบิดเบ็ดแค่สองคันก็ได้ปลาประมาณเจ็ดแปดโล
ปลาเขาเอิ้น
ปลาเป็นปลากระมังครับตอนนั้นปลากระมังเขาดี
อ๋อ
ปลากระมังเขาดีครับ
ปลากระมังติครับแม่นบ่
ครับเขาเอิ้นปลากระมังคล้ายๆปลา
ไซซ์ประมาณจัก
ใส่ประมาณเท่าฝ่ามือเนี่ยครับประมาณเท่าฝ่ามือ
อ๋อโอ้เจ็ดแปดโลนี่ก็นี่เลยเนาะ
กลับมาฟังเจ้าของครับมื้อนี้เพิ่นเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็ตีเบ็ดลงไปเนาะแล้วก็รอเวลา ที่กุ้งสิมากินเนาะครับอันนี้คือเบ็ดกุ้งนะครับ ก็มี เบ็ดปลาแซมมาจากหลังอยู่ เดี๋ยวรอเวลาเนาะครับเนาะว่ากุ้งสิกินบ่สิได้กุ้งบ่ สิหมานบ่เนาะมื้อนี้ครับ
อันนี้เรา เหยื่อไส้เดือนบ่
ทุกเดือน
ปกติมันไซส์ไหนพี่ถ้าได้ กุ้ง
อะไรกุ้งเหรอ
ใช่กุ้ง
ก็ ประมาณสามขีด
สามขีด
เออสองขีดกว่าสามขีดสามขีดกว่า
ประมาณสามตัวโลเนาะ
สามตัวโล สี่ตัวโล
เขา แล้วโลโลหนึ่งทุกวันนี้พี่ขายเท่าไหร่
แปดร้อย
แปดร้อยใช่ไหม อ๋อ
เมื่อก่อนขายอยู่โลหกร้อยห้าร้อยหกร้อย
อืม
กุ้งมันหายากทุกวัน ก่อนมาตกนี้นะวันหนึ่งได้ มาตกกลางวันมีหนหนึ่งที่มาตกกลางวันจะได้วัน กลางวันเนี่ยได้สิบห้าตัว
โอ้
แล้วกลางคืนก็ได้อีกสิบห้าตัววันเดียวได้สามสิบตัว
กุ้งนี่ใช่ไหมตัวละ
กุ้ง
สาม
เนี่ยอ่า
ขีดเนี่ยเนาะ
อ่า
อืม
ที่ได้อยู่วันเดียวนอกนั้นก็วันละสามตัวสี่ตัวแล้วแต่
เอาละครับคือจักสิได้อีกละ ดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาแล้ว อยู่ปะครับ โอ้ นั่นเด้อ
เขาต้องทั้งสองพัน ครับปลาเนี่ย
เขาเอิ้นปลาหยังนี่
ปลาขาวครับ
ปลาขาวโอ้โตใส่ เนี่ยกำลังพอดีเลย
กำลังงามใส่ ใส่ต้องการของตลาด
อืม อันนี้เขาขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปลานี่เขาขายหกสิบเจ็ดสิบครับ
อ๋อ
ปลานี่นะ
โลหนึ่งมันบ่
โลนึง
เอาไปเฮ็ดหยังกิน
เขาเอาส่วนมากเอาไปลาบทอด
ทางนี้ก็คือกันครับ ปลา อยู่ไหมพี่ไก่ โอ้
ปลาช้างเหยียบ กินเบ็ดกุ้ง
ปลาช้างเหยียบหรือว่าปลาหมอตะกับนะครับเนาะ มันเป็นปลาน้ำจืดนะครับอ่า ขนาดมันนี่เฉลี่ยประมาณห้าถึงสิบเซนนะครับพบได้ใหญ่ที่สุดก็คือยี่สิบเซนคือกันครับ เป็นปลาที่ พ้อได้ทุกสภาพของแหล่งน้ำ ทั้งแหล่งน้ำนิ่งและแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับในประเทศไทยพบได้ทุกภาคเลย มันยังมีชื่ออื่นอีกนะครับเป็นเช่น ปลาปะตอง ปลาหมอน้ำปลาหน้านวลปลากาหรือปลาอีกาล่ะครับผม อ่าภาคใต้เขาจะเอิ้นว่า ปลาหมอโพรกนะครับ
เดี๋ยวเราต้องมารอเบิ่งครับว่ามันสิได้กุ้งบ่ ตอนนี้ก็ มีปลา มีแต่ปลาขึ้นมาติดเนาะ เพราะว่าเราใส่เป็นเหยื่อไส้เดือน ปลามันก็กินนำ แต่ว่าต้องต้องรอมาเบิ่งว่ากุ้งจะกินบ่ เพิ่นบอกว่าถ้าตกตกกลางวันนี่ตกกลางวันนี่ มันมันจะบ่ค่อยได้ปานใด ถ้าตกปกติเพิ่นจะมาตกตอนกลางคืน แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอรอรอต่อไป เผื่อมื้อนี้สิมีโชคครับ โอ้ทางคุณได้อีกแล้วเว้ย นี่จะใส่นี่เนาะ
เนี่ยปลากระมังเนี่ย
ปลากระมัง อ๋อเมื่อกี้มันปลาบ่คือปลาขาวเนาะครับ
บ่คือครับปลากระมังเลยครับ
นี่ครับปลากระมังครับเป็นปลาน้ำจืดเนาะ ก็สิอยู่ในวงตระกูลเดียวกันกับปลาตะเพียนนะครับ มีรูปร่างก็คือปลาตะเพียนทั่วไปแหละครับมีลำตัวแบนข้างหลายกว่า มีครีบหลังยกสูงเนาะตาโตหัวมนกลมบ่มีหนวดครับขนาดใหญ่ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า เซนเลยเด้อครับ ก็สิพ้อใน ทั่วแหล่งน้ำทั่วประเทศไทยแหละครับ อ่านิยมเอามากินคือปลาตะเพียนทั่วไปแหละครับแล้วก็ อาจจะพ้อเป็นแบบเลี้ยงสวยงามนำครับผม เอาละครับถ้าคุณฮ้องมาบอกว่าติดกุ้งแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับนี่
โอ้ยโอ้ย หลุดแล้วพี่ โอ้
บอกแล้วครับสู่คุณไม่ได้นะครับ
โอ้ย
กามาสองครับ
โอ้ย
นี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งปลามันกินครับเบิ้งปลามันกินครับ
โอ้ย โอ้ยเนาะปลาซิวาวนี่
เห็นตัวไหมล่ะ
โอ้ย
พี่เห็นตัวไหมล่ะ
เห็นเห็นครับเห็น โอ้ย
เกือบรถด้วยครับนี่ครับเกือบรถด้วยครับ
โอ้ยยังอีกยังอีก โอ้พี่ไก่ โอ้
นี่ถ้ามันลงไปนี่มันจะดีดออกไปไกลนี่
หลุดนะครับเมื่อกี้หลุดหลุดหลุดโอ้เสียดายเสียดายเสียดายเมื่อกี้ผมเห็นเห็นนิดเดียวขึ้นมา แล้วก็หลุดลงไปเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องรอใหม่ไหม เสียดายครับเสียดายเสียดายดีเล่นเมื่อกี้โอ้โห
ไปยกขึ้นไป
<laughs> เอ้ยหลุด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 จ้ะ
ปืนเต็มกระบอก
เอ้ย
มามามา มาเลยมานะครับ พี่น้อง เดินกันได้ครับ มีครีมไหม
นี่ก็คือปลาบูนะครับปลาบูคือปลาบูแหละครับขี้คร้านเว้าหลายความแล้ว <laughs> ผมบ่มักคนตกน้ำนี่แหละ
อร่อยกินกันเลย
ปลาบูครับปลาบู
<laughs> เสียดายครับเสียดายกุ้งวงหนึ่งครับผม
รู้รู้สึกยังไงเนี่ยเขาตัวบอกโดนมาได้ของมาปั๊บนี่ได้เลย
อีสานมาก มันเป็นน้ำข้นหมานบ่ครับ ผมก็บอกว่าถือกัน
<laughs> ก็มันเก่งว่ะ
คนมันเก่งนะ
โหเซียนเอกก็ขี้คุยเกิน
ติดอีกแล้วท่านนี่ติดอีกแล้ว
นั่งขายจนขาว ปลาใส่น้ำ
One eternity later.
เอาอีกแล้วครับผมทางบุญฮ้องมาอีกแล้วครับว่าคือจั่งกุ้งสิติดอีกแล้วครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันนะครับนี่
โอ้ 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 สุดท้ายในที่สุด โอ้ มาแล้วครับ
ตัวละตัว
โอ้ โอ้
บอกแล้ว
โอ้โห นี่ครับนี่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 
พอท่านไปมันกินเลย
โอ้ สุดยอด สุดยอด
บอกบอกบอกผมบอกแล้วนะว่าท่านไปอ่ะมันกินเลย
โอ้โห ครับ นี่ครับ นี่ครับ กุ้งของแท้เลยดิ โอ้โหเบิ่งใส่เบิ่งใส่ มันกัดมันนี่บ่เนี่ย
หนีบหนีบ
ซ้ำแขนผมวะครับ
ฮะ
ซ้ำแขนมาครับ
หนีบเหรอ
ต้อง
โอ้โห
จับ จับกล้าม ตัวไม่ใหญ่สองขีดกว่า
นี่ครับ มันเป็นกับคนมาครับ
<laughs>
กินเลยครับ
อืม นี่ครับของแท้ครับกุ้งสดๆ
เขาสมควรถึงไปอยู่ทั้งเทิงหลัง แต่ก็ให้เขาเหินเอาดีกว่า
<laughs> โอ้
บ่มีเงินกันไงเนาะ โอ้ยครับ
หันไปเอามันดึงแล้ว
ใส่เบิ้งใส่มัน ขวดโคก โอ้โหเบิ้งนี่
สปอนเซอร์ของเขาด้วยครับสปอนเซอร์ของเขา
สปอนเซอร์เขาแล้วโคกแป๊บซี่แป๊บซี่เขาแล้วนี่ ใส่ไงใส่ไง เงียบปิด
น้ำมันพัดตะกัวไปใต้หินครับ
<laughs> ว่าอยากอายเด็กหน่อยฟังคุณบ่
เป็นปลาต่อด้วยครับ
น้ำพัด
ตามพัด เบอร์ต้องอะไรที่ติดครับ
ฮะ
ติดครับ
ติดปลา
ติดหินครับ
<laughs> โอ้ยครับ ปลายางปลายาง
จิ้มจิ้มปลาร้า
กับปลาร้าไงพี่
เฮ้ย จิ้มปลาร้าใช่ปลาร้าป่ะ
ปลาร้า
เออ ปลาปิ้งจิ้มปลาร้าพอดีเลย
นะครับนี่โอ้โห
โอ้ยหัวหน้าเอกดึงแล้ว หัวหน้าเอกดึงแล้ว
ไหน
ไหน กุ้งตอดวะ โอ้ ไข่เต็มท้อง
ไปเอาเนี่ย
แซ่บครับแซ่บ มาเด้อครับแซ่บนำกันเด้อครับ แซ่บนำกันครับ อืม หวานครับหวานหวาน
สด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 
หาได้ปุ๊บกินปั๊บครับพี่น้อง
ก็สำหรับ อี พี นี้เนาะครับเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งจนจบเนาะ
บรรยากาศแบบบรรยากาศแบบนี้บ่มีอีกแล้วครับ
ในการตามล่ากุ้งแม่น้ำเนาะครับเนาะก็คือ
บ่มีคนเฮ็ด
มันหายากอีหลีอะครับแต่ว่าก็ ก็พอได้เห็นเนาะ ถือว่ามีโชคอยู่ครับมื้อนี้
กิน
ก็เป็นวิถีชีวิต
แจ่วก็มีบ่ต้องจ้ำนะครับปลามันหวานอยู่แล้ว
ของ คนแถวนี้เนาะครับเนาะที่เพิ่นอยู่ติดฝั่งแม่น้ำฝั่งคลองเนาะครับเพิ่นก็หาใช้ชีวิตของเพิ่นไป ก็ อี พี หน้ามีอิหยังก็ เดี๋ยวมานำเสนออีกเนาะครับเนาะกับช่องอ้ายบอย By อีสานขอบคุณทุกคนที่ยัง เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกดไลก์กดแชร์กันนะครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณจากใจเลยครับผม อี พี นี้ลาไปก่อนครับขอบคุณหลายๆครับ